พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ยามแลงนะครับผม โอ้ ต้มอึ่งครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ต้มเปื่อยเปื่อยนะครับ ขากับขาหลุดหมดครับเนี่ย ครับ ขาหลุดหมด โอ้ เหมาะขนาดครับพ่อแม่พี่น้องเน้อ นะครับ ปะโถ ควันออกลังๆ นะครับ ฮ้อนมาฮ้อนครับเนี่ย กำลังต้มมาใหม่ครับ ต้มมาใหม่ๆ ใส่พริกแห้งคั่วใส่ตวยครับ บิดๆ ใส่ ใส่ยอดมะขามอ่อนตวย ยอดส้มป่อยตวยครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นี่ครับ ช่วงนี้ฤดูอึ่ง อึ่งเขาก็กินอึ่งบ่อยๆ นะครับเนาะ นะครับผม นี่ ไข่เน้นๆ ครับนี่ โอ้ ไข่เต็มต๊อง หมุนอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มนะครับ พ่อแม่พี่น้องเนี่ย นี่ครับผม มายั่วๆ ครับผม มากินข้าวแลงด้วยกันนะครับเด้อ มา นี่ โอ้ ห้าหกตัวนะครับเนี่ย ใส่ช่องฟรีซไว้วันนั้นครับ ซื้อมาวันนั้นสองโล แล้วใส่ช่องฟรีซไว้ครับ แบ่งต้มวันนั้นพ่อง เรามาต้มวันนี้พ่องครับผม นะครับ หมดแล้วครับ ล็อตสุดท้ายแล้วครับผมนี่ หก สี่ ห้า หก เจ็ดตัวครับ เหลือเจ็ดตัวนะครับเนาะ ไข่เน้นๆ ครับเนี่ย ไข่ทะลักครับผมพี่น้อง ใส่ข่า จะไคร้ ใบมะกรูด ยอดส้มป่อย มะขามอ่อนนะครับเนาะ เหมาะขนาดพ่อแม่พี่น้องเออ มาครับ มาครับ มาเนี่ย มากินด้วยกันนะครับผม ครับ มา มากินข้าวแลงด้วยกันเด้อ กำลังต้มแล้วนะครับ โอ้ น้ำมันส้มเผ็ดเหมาะครับ เหมาะขนาด ดื่มมีกินข้าวสักหน่อยครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม โอเคครับ ขออนุญาตกินข้าวครับนะครับผม ครับผม สวัสดีครับ